สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมกลับมา Escape นะครับ
เอ้ยขอบิดกล้ามเนื้อหน่อยนะครับ
ช่องนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผมที่แบบจ้องหน้าจอนะอย่างเดียวนะครับกิริยามารยาทของช่องนี้แทบจะไม่มีดีเลยนะครับ ว่ากันไปว่ากันไป อันนี้พูดถึงสำหรับมือใหม่นะครับผมที่จะเข้าโลก Cryptocurrency นะคุณเข้าโลก Cryptocurrency นะครับผมมีอยู่2อย่าง2ประเด็นนะที่คุณจะสามารถเลือกได้นะครับผมคือการโฮเหรียญไว้นะครับผมคือการที่เปลี่ยนเงินบาทไทยนะครับผมไปเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเปิด Notepad ก่อนเพื่อความ เปิด Paint กันนะครับเปิด Paint กัน โอเคเรามี Paint มาแล้วจากนั้นเราก็มาดูกันโอเค พื้นฐานนะครับผมหลัก basic เลยนะ basic เลยนะครับผม จริงๆ basic ก็คือการเปิดกระเป๋าก่อนนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ก่อนที่จะเข้าเหรียญนะผมอยากเปิด basic ให้ หลายๆคนที่อยากจะเข้านะครับผม
101 Basic Crypto นะฮะ
basic Crypto
สะกดผิดแน่ๆเลยว่า
โอเค BP อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาใส่เข้าไปหน่อย Basic Crypto นะครับผมเราพูดถึง1ถึง10 อันดับนะRanking แรกนะครับเดี๋ยวนะอันนึงที่ตัดทิ้งไปดอทตัดทิ้งไป เอาแค่1ถึง9พอเพราะดอทเป็นมีมี่นะครับมันไม่ใช่เหรียญที่เอาไว้ใช้สถานะจริงได้เต็มที่นะBIT Bit นะครับผมคือเหรียญแรกนะที่ซาโตชิสร้างนะครับผมเป็นความรู้เบื้องต้นนะหลายคนนะถ้ารู้ก็รู้ก็ดีไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนเหรียญนะลงทุนเหรียญ2เหรียญนี้ไว้ก่อนได้ครับ ETH กับ Bit เก็บสะสมนะครับผมBNB ก็เก็บได้จริงๆนะถ้าจะเก็บนะครับผมเพราะเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เก็บได้เก็บได้ ทำไมผมแนะนำ3เหรียญนี้ก่อน DCA นะครับผมรูปแบบการเก็บแบบ รายเดือนนะคือเก็บถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆขึ้นก็ซื้อลงก็ซื้อนะครับผม ระนาบของการซื้อพวกนี้เนี่ยกำไรหรือขาดทุนในอัตราต่อเนื่องมี เปอร์เซ็นต์มาให้ดูอยู่นะครับผม อันนี้รู้สึกจะเยอะอยู่นะ ประมาณ 10% นะครับผมในปีนี้นะแต่ก่อนปีก่อนๆนี่218นี่เป็น 100% 200% นะครับผมสำหรับ DCA นะที่จะเกิดขึ้นนะครับ การเริ่มต้น Basic Crypto ในการเก็บอันนี้คือการเก็บนะครับผมไม่ใช่ผมไม่ได้บอกรายละเอียดของทั้งหมดนะนี่คือการเก็บออมนะ เพื่อผลกำไรในอนาคตนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆครับปี2ปี3ปี4ปีค่อยว่ากันนะครับผมเก็บแบบไม่ขายนะอันนี้ก็เก็บแบบไม่ขายนะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นแบบซิ่งไม่อยากเล่นแบบเสี่ยงไม่อยากเล่นแบบว่าเฮ้ยฉันจะลุยทางลัดไว้ฉันจะลุยให้ได้ แบบนั้นอันตรายเกินไปครับอย่าทำแบบผมนะครับผมค่อนข้างโหดนะ ผมโหดมากๆนะครับผมลงเหรียญกาวเนี่ยเดือนละ 20,000 นะครับ แล้วลองคิดดูว่ากำไรที่ผมได้รับกลับมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่เอากลับมาไม่ได้นะครับผมต้องรอปีภาษี ก่อน นะครับ นี่คือการออมแบบแรกนะที่ผมจะให้ดูนะครับผมคือการ DCA คือการเก็บถัวเฉลี่ยรายเดือนนะครับผม สามารถซื้อที่ไหนบ้างนะครับผมซื้อได้ที่กระดานเทรดไทยนะแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับขายนะไม่ได้มีความรีบร้อนที่ต้องขายครับเพราะว่าขายก็ค่อยว่ากันนะ ทำไมถึงแนะนำกระดานเทรดไทยก่อนครับเพราะว่ากระดานเทรดไทยมันง่ายครับมันง่ายต่อการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมมันไม่ยุ่งยากสำหรับคนที่เป็น basic จริงๆแบบเริ่มต้นจริงๆเลยจะทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยสมัคร Bitkub Bitazza Zipmex Satang Pro สมัครมันไปเลยครับผมไม่เป็นไร ถามว่าผมได้ค่าคอมไหมผมไม่ได้ค่าคอมอะไรนะครับผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่ามีกระดานเทรดอะไรบ้างในประเทศไทยนะที่ใช้เงินบาทไทยนะแลกเปลี่ยนแล้วก็สามารถซื้อได้ทันทีนะอันนี้ดีอย่าง ไม่ยุ่งยากแต่มันยังสร้างรายได้แบบ stake ไม่ได้มันสร้างแบบ farming ไม่ได้มันสร้างแบบ pool ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมแต่อนาคตน่าจะได้อยู่น่าจะประมาณ ผมกะไว้ว่าปี65น่าจะต้องทำให้ได้แล้วล่ะถ้า65ทำไม่ได้ก็ช้าเกินไปแล้วเพราะ66นี่ก็เริ่มแบบเริ่ม delay แล้วนะเริ่ม delay แล้วเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วอย่างที่2นี่อย่างแรกนะครับนี่อย่างแรกนะ DCA อย่างแรกนะ สำหรับคนที่ต้องการซื้อนะครับอย่างที่2คือการ เก็บเป็นมูลค่านะครับผมเหมือนคล้ายๆ forex แหละครับผมการซื้อเหรียญ forex ก็คือการซื้อ เหรียญต่างประเทศนะครับผมแต่รูปแบบของอันนี้คือการซื้อเหรียญที่เป็น เหรียญพื้นฐานก็คือ USDT นะครับผมUSDC อย่างเงี้ยนะครับผมหรือไม่ก็ BN อะไรวะเดี๋ยวนะจำชื่อเหรียญไม่ได้ช่างนั้นเลยอยู่ๆก็เบลอ เดี๋ยวนะ BUSD USDT USDC แล้วก็ BUSD สามเหรียญนี้เป็นสามเหรียญที่เป็นพื้นฐานหลักคือ1ดอลนะครับผมมันจะไม่ขึ้นมากกว่านี้เด็ดขาดครับผม ไม่ว่า มันจะ รูปแบบมันจะเป็นยังไงขึ้นลงตลาดเป็นยังไงนะครับเก็บเหรียญพวกนี้ไว้สำหรับเป็นเหมือนกับยามใช้ฉุกเฉินได้ครับผมถ้าเหรียญพวกนี้ลง หรือขึ้นนะครับผมเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมแต่เหรียญพวกนี้มันจะเป็นระดับสมมาตรอยู่แล้วถ้าสามารถสำหรับคนที่เล่นเว็บนอกนะซื้อพวกนี้ไปปุ๊บแล้วก็ไป stake ไว้นะครับผม stake ไว้นะ ก็ได้ปันผลที่เยอะกว่าการฝากธนาคารปกติทั่วไปนะครับหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับผมตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าอัตราเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูทีนะ สำหรับส่วนของ Basic 101 Crypto นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะแล้วก็เข้าไปในกระดานเทรดปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นั่นก็มานาไอ้นี่ก็ SAND ไอ้นั่นก็ ADA ไอ้นั่นก็ XRP เฮ้ยไอ้นั่นก็ Solana เฮ้ยนั่นก็ชิบะไอ้นั่นก็นี่นี่ด้านนู่นนั่น Basic 101 Crypto นะครับผมจะให้คุณเข้าใจนะครับผมว่าจริงๆแล้วการเริ่มต้นนะครับผมเริ่มจาก1นะคุณอยากเริ่มอะไรก็ตามคุณเริ่มได้นะครับผมบิตคุณไม่จะราคาตอนนี้ประมาณ2ล้านนะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ2ล้านเพื่อได้1บิตคุณแค่เก็บ10บาทเอ้ยไม่ได้ดิกระดานเทรดไทยมันตอนนี้เริ่มเท่าไหร่วะ100บาทอ่ะ เริ่มต้น100บาทสำหรับต่อเดือนก็ได้เก็บบิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆต่อเดือน หรือถ้ามีเงินเยอะหน่อยจะลงแบบผมก็ได้นะครับผมลง 2,000 ต่อเดือนอย่างนี้นะ18,000 20,000 20,000ที่เหลือไปลงเหรียญกาวหมดนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างสำหรับเหรียญซิ่งนะเดี๋ยวผมจะไปบอกในคลิปหน้าเป็น Basic 102 นะคริปโตเหรียญซิ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าสนใจนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมและ อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเริ่มทำตอนนี้และคุณดูคลิปของผมนะครับอย่างแรกก็คือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับผมมาร่วมลงทุนนะครับ เพราะอะไรเพราะอย่างแรกคือเมื่อคุณมีสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมคุณก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้มากขึ้นแลกเปลี่ยนความคิดได้มากขึ้นนะครับผมและเป็นการเก็บออมที่ดีสำหรับการเก็บออมในปัจจุบันนี้นะเพราะมันสามารถที่จะ ปฏิวัติวงการอุตสาหกรรม ธนาคารได้อย่างแน่นอนนะครับผม และผมไม่ได้บอกให้ เชิญชวนไปเล่นการพนันนะครับผมมันคือการเก็บออมอย่างหนึ่งนะสำหรับเว็บกระดานเทรดไทยนะครับผม คำพูดที่ผมพูดออกมาเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ได้เชิญชวนการลงทุนนะครับแต่อย่างใดแต่เป็นการ บอกเล่าถึงเรื่องราวที่ผมเคยได้ลงมือทำนะครับผมและลงมือทำอยู่ในปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ ถ้าสนใจ อย่าลืมนะครับผมแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ